สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านงบเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับผมเนาะแบบบ้านเป็นแบบบ้านชื่อว่าแบบบ้านสุขสันต์นะครับสามสิบเก้าตารางเมตรเนาะหกคูณหกจุดห้า นะครับบ้านหลังนี้เนาะแบบบ้านหลังนี้เป็นเสาสำเร็จนะครับผมเนาะหลังคาเมทัลชีตนะครับอันนี้เนาะเพราะว่าอันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ สามารถแอดไลน์นะครับเข้ามา สอบถามนะครับแล้วก็ก่อนที่จะ ต้องการแบบบ้านตัวนี้เนาะก็คือเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่ต้องการเนาะก็โทรวิดีโอคอลเข้ามาหาผมก่อนได้นะครับว่าใช่ผมไหมหน้าตาแบบนี้ไหมนะครับเสียงเป็นเหมือนในคลิปไหมนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้เป็นแบบบ้านสุขสันต์นะครับแบบบ้านสุขสันต์นะครับมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับผมเนาะ อ่าอันนี้ผมจะหมุนซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเป็นแบบบ้านทรงมินิมอลนะครับมินิมอลมินิมอลเนาะเป็นหลังที่ขนาดเล็กแล้วก็งบราคาประหยัดนะครับผมตรงนี้นะอ่า นะครับ มีระเบียงมีบัวตก มีบัวตกแต่งนะครับเป็นหลังคาทรงปั้นหยาด้วยนะครับผมเนาะฐานบ้านนะครับสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับตัวนี้นะเนาะอ่า นี่ผมวัดให้ดูเนาะจะสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับเนาะมีไฟกิ่งให้เรียบร้อยแล้วก็วัสดุตกแต่งเป็นสีแดงนะครับก็อันนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาออกแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดู แปลนภายในนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่านะฮะอ่ะอันนี้คือแปลนภายในนะครับผมห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับอันนี้เป็น ห้องโถงนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับผมเนาะแล้วก็มีระเบียงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหมุนให้ดู ทีละส่วนทีละส่วนแล้วก็เข้าไปดูทีละห้องทีละห้องกันเนาะอ่ะเดินขึ้นมานะครับเป็นบันไดสามขั้นนะครับระเบียงจะอยู่ที่ขนาดหนึ่งเมตรคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้นะครับถึงเสาต้นนี้นะครับสามเมตรแล้วก็ผนังต้น ผนังฝั่งนี้แล้วก็ถึงเสาต้นนี้นะครับก็คือหนึ่งเมตรนะครับระเบียงจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งคูณสามเมตรนะครับอ่า เปิดประตูนะครับนี่เป็นประตูหน้าบ้านนะครับเป็นบานใหญ่เนาะเปิดบานสไลด์ออกมานะครับเข้าไปดูที่ห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่ สี่จุดห้าคูณสาม เมตรนะครับผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้คือส่วนของห้องโถงนะครับแล้วก็จะมีของโต๊ะ วางทีวีแล้วก็ทีวีนะครับเนาะก็คือพื้นที่ใช้สอยเราก็อยู่ในห้องโถงนะครับก็อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับเนาะตัวนี้ก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านได้นะครับบริเวณนี้คือบริเวณทางเดินนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่คือประตูห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ประตูห้องนอนที่สองเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรนะครับมีหน้าต่างสองด้านสองบานนะครับนี่เป็น หน้าต่างบานกลมนะครับผมเนาะนี่เป็นช่องแสงเนาะอันนี้เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับจะออกแนวมินิมอลนิดนึงนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราออกมานะครับไปเข้าห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองนะครับก็จะมีหน้าต่างสองบานแล้วก็สองด้านนะครับ ขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สามเมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สามเมตรเช่นเดียวกันนะครับผมการจัดหัวนอนเตียงนอนนะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี นะครับว่าจะเอาไปจัดแบบไหนนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับผมสามารถหันได้หลายทิศทางนะครับอ่ะออกมานะครับ ก็มาเจอกับทางเดินตรงนี้เนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเมตรนะครับผมเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวโทษทีนะครับผมจะหมุนเร็วนิดนึงนะฮะอ่ะ ตรงนี้นะครับเป็นประตูเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรห้าสิบ นะครับผมเนาะอ่าตรงนี้คือประตูทางลงหลังบ้านนะครับก็มีบันไดสามขั้นเช่นเดียวกันนะครับเนาะในงานตกแต่งนะครับก็จะมีบัวปูนนะครับนี่คือบัวปูน บัวปูนฐานบ้านบัวปูนรอบหน้าต่างนะครับแล้วก็เป็นที่เสาโชว์นะครับนี่ก็จะเป็นการปูกระเบื้องหินทรายให้นะครับเนาะเป็นลายหินทรายนะครับผมเนาะตรงนี้เป็นหลังคาทรงปั้นหยานะครับบ้านทรงนี้เป็น หลังคาทรงปัญญาที่สวยนะครับแล้วก็เหมาะพอดีนะครับผมสำหรับพี่ๆต้องการเนาะ สำหรับเบอร์โทรการติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์ ดีเข้ามาโทรหาผมได้เลยนะครับเนาะผมเป็นคนรับสายเองนะนะครับผมเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดโครงหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูนะครับผมเนาะอันนี้เป็น หลังคาทรงปัญญาเนาะก็จะมีประกอบไปด้วยด่างอาสีเหล็กอกไก่นะครับจันทันสันตะเข้อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมปิดลงให้ดู ลงให้พี่นั้นได้ดูทีละอันทีละอันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือเหล็กอาสีนะครับเหล็กอาเสคือเหล็กที่ติดตั้งอยู่บนหัวเสาแล้วก็รองด้วยแผ่นเพลทหัวเสา นะครับผมจากนั้นก็มาดูที่ ดั้งนะครับตั้งดั้งตั้งอกไก่นะครับก็มาตั้งสันตะเข้นะครับจากนั้นนะครับก็มาตั้งจันทันนะครับจากจันทันก็มาเป็นแปรหลังคานะครับผมแล้วก็เป็นเชิงชายนะครับแล้วก็มาติด กระเบื้องแล้วก็ครอบสันของกระเบื้องนะครับนี่เป็นโครงหลังคาของแบบบ้านสุขสันต์นะครับเนาะก็สำหรับพี่ท่านไหนที่ต้องการเนาะก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เนาะนะครับผมหรือต้องการให้ อ่าอยากจะดูตรงไหนเนาะว่าตรงนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไรนะครับก็สอบถามผมได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผมเรื่อยมาเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับเราเนาะก็พูดตรงๆก็คือติดตามเราเรื่อยมานะครับผมเนาะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม